สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับเรา ก็มาเจอกันในเดือน
เนกลับบ้านเมื่อไหร่
แห่งวันแม่นะครับเป็นเดือนสิงหาคมเนาะ
ใช่
กลับบ้านเมื่อ
วันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาชวนเพื่อนๆบอกรักคุณแม่กันนะครับ
แล้ว
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับคุณหมิว
ค่ะตอนนี้เราอยู่บนรถเนอะ เราก็จะไปซื้อของขวัญค่ะ มาเซอร์ไพรส์คุณแม่ของเราสองคนเนอะ
อ่าฮะ
อ่าก็อย่างที่บอกค่ะ
กลับ
มันเป็นโอกาสพิเศษที่เออเราจะได้บอกรักแม่นะโอ้ยรถมันกระแทกค่ะ ก็จริงๆอยากจะบอกว่าไม่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องบอกรักคุณแม่เฉพาะวันแม่นะคะเพราะว่า
อ่าฮะ
เราทุกคนรักคุณแม่ทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันเนาะ
แต่อย่างน้อยเออโอกาสพิเศษก็ให้คุณแม่รู้สึกพิเศษพิเศษนิดนึงทำอะไรให้มันพิเศษกว่าปกติเนอะ
อืม เนาะ
ใช่
ก็ วันนี้
ถามว่ากลับบ้านเมื่อ
เราจะมา บอกรักแม่กันดีกว่าหมิว
เฮ้ยใช่เราจะบอกรักคุณแม่ผ่าน
ผ่าน Socialcam
Socialcam นะเดี๋ยวเราก็จะเอาคลิปนี้ไปให้คุณแม่ดูด้วย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ถาม
เอ้ยงั้นหมิวพูดก่อนเลยดีกว่า
ไม่เอาพูดก่อนสี่
ปล่อยยิงฉุบ
เพชร
ห้า
สี่สาม
สี่สามสอง อ่าให้หมิวพูดก่อน
อ่าพูดก่อนนะคะก็อ่าอยากจะบอกแม่ว่าวันนี้ มิวอ่าขอบคุณแม่มากเลยที่เลี้ยงดูมิวมาจนมิวโตมาขนาดนี้
ก็ เดี๋ยวก็วันแม่เดี๋ยวก็อะไรไม่ว่างเลย
คืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าดีที่สุด แม่ก็ให้หมิวมาตลอดแล้วก็เป็นแม่คนเดียวที่ให้มาขอบคุณที่เลี้ยงลูกคนนี้มาตลอดนะคะไม่ว่าหมิวจะดื้อจะซนแค่ไหนแม่ก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเบื่อแล้วก็รักหมิวมากก็โอ๊ย อยากจะบอกแม่ว่าหมิวรักแม่มากๆเลยนะคะ
อยู่ถึง
แค่นี้แหละอ่าตามอามแล้ว
ก็ วันแม่แห่งชาติเนาะก็รักแม่ทุกวัน ไม่มีอะไรจะบอกเพราะว่าเราก็เหมือนเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะยังไงก็บอกว่ารักแม่นะครับแค่นี้เนาะ
อืม
วันนี้เราก็
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆเนาะอย่าลืมไปบอกรักคุณแม่กันนะครับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
ย